นี้ตรงคุณหมอตรงเคาน์เตอร์มีเซรุ่มอยู่2อันยืมอันนึงนะครับเดี๋ยวผมมาคืน เขาคงให้มั้งพี่เฮ้ยโอ้ยเขาเดินไปอย่างเงียบๆเขาเดินไปอย่างเงียบๆจุ๊บอุ้ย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 เป็นปืนที่แรงมากเอาอีกอันนะผมขอยืมอีกอันนะครับ เฮ้ยเขาไม่ตอบเลยสงสัยเขาให้มั้งเขาไม่ตอบแสดงว่าเขาให้ แผนกหมอฟันรับบริการเรื่องหน่อยค่ะโอ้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  เฮ้ยเฮ้ยมีจะฟาดด้วย เฮ้ยเจอแล้วรอบทำร้ายเราเหรอ เฮ้ยแต่เราก็ไปใกล้ๆนี่โดนเลยนะน่ะ โอ้ยผมจะรักษาฟันให้จะฟาดเราอะ เขาไม่ได้ฟาดพี่เขาล่วงอ๋อเขาล่วงเหรอ เมื่อกี้นี่ว่าโอ้โหจะฮาคิ back kick พี่ละเฮ้ยชุบชุบเฮ้ยชุบ โอ้ยเซรุ่มกำจัดกลิ่นเหงือก สภาพของคนโดนเซรุ่ม โอ้โห กำจัดกลิ่นเหงือกกลิ่นปาก กลิ่นฟัน กลิ่นแมง ให้เปิดประตู เซรุ่มกำจัดกลิ่นเหงือก โอ้โหเฮ้ยเอาอีกแล้ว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 โอ้โห จะ back kick หน้าผม โอ้ย เหมือนยายสะใจเหมือนยายสะใจ